안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมกร k-pop ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Idol K-pop ในฝั่ง K-pop หญิงที่สามารถที่จะถ่ายโฆษณาเนี่ยได้เยอะที่สุดในปี 2024 นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมี girlgroup หรือว่าศิลปินหญิงคนไหนบ้างที่ทุบโฆษณานะครับในปี 2024 นี้ไป ซึ่งทางสื่อเขาก็ได้พูดมานะครับว่าจะมีใครบ้างทั้งกลุ่มแล้วก็เดี่ยว มีอยู่ทั้งหมด 7 อันดับนะครับ เป็นทั้ง girlgroup แล้วก็เป็นทั้งศิลปินเดี่ยว แล้วก็มีทั้ง member เดี่ยวของ girlgroup ด้วยวงแรกเลยนะครับที่ทำไปได้เยอะที่สุดเนี่ยก็คือ New Jeans ด้วยยอดทั้งหมด 16 รายการโฆษณา ตัวอย่างเช่น Coca-Cola นะครับ มี Hyundai Duty Free Nike ธนาคารชินฮัน Lotte Zero SK Telecom Indomie นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลย New Jeans ฟาดไปทั้งหมด 16 รายการสำหรับโฆษณาในปี 2024 นี้สูงสุดของฝั่งศิลปินหญิงจากปี 2024 ตามมาด้วยอันดับที่ 2 คือฟิมมี่นะครับ le sserafim ทำไปได้ทั้งหมดเนี่ย 10 รายการโฆษณาด้วยกัน เช่น Louis Vuitton นะครับ มีของมัมทัชนะครับ Indeed Sony Android แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลย รวมทั้งสิ้นเนี่ย 10 รายการด้วยกันสำหรับ ad ของฟิมมี่ในปี 2024 อันดับที่ 2 ตามมาด้วยอันดับที่ 3 คือ aespa นะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน 10 รายการเหมือนกันก็คือ Chopard นะครับ มี Lotte Duty Free Nabati Android มี Pokemon Go นะครับ มี McCafe KB กุกมินแบงค์แล้วก็อื่นๆอีกนะครับ รวมทั้งสิ้น 10 ad ของ aespa เป็นอันดับที่ 3 ในต่อไปนะครับ อันดับที่ 4 เป็นของ Jennie Kim หรือว่า Jennie รูบี้เจนฟาดไปจุกๆ 8 โฆษณานะครับ ตัวละตัวคือแบบบิ๊กเบิ้มเลย ไม่ว่าจะเป็น Chanel ละ1 Hera Calvin Klein Adidas Maison Kitsune Jacquemus Gentle Monster Timberland Beats นะครับมากันครบเลย 8 ตัวของ Jennie Kim แต่ละแบรนด์แต่ละ ad ก็จุกจุกเลยครับ เรียกได้ว่าเหมาระดับอินเตอร์ระดับโลกกันไปหมดเลย ต่อไปอันดับที่ 5 เป็นของจาง wonyoung คุณนายที่ 1 เหมาไปเหมือนกัน 8 ad นะครับ Innisfree ละ 1 Miu Miu ละ 2 Hapa Kristin Amuse แล้วก็อื่นๆอีกรวมทั้งสิ้น 8 ตัวนะครับสำหรับจาง wonyoung คนสวยขาแห่งวง ive ive เนี่ยไม่ได้มาเพียงแค่ wonyoung เท่านั้นนะครับ ยังมี An Yujin มาอีกหนึ่งคนนี้ก็จุกๆ 8 ตัว 8 โฆษณาเหมือนกันเฟนดินะครับเนปป้าฮานาแบงค์มาดิแบรนด์ที่ดังมากๆแล้วคนเนี่ยอินกันสุดๆเลยนะครับมาเดมาเครดีแม็กซิมซูพรีมโกเป็นต้นนะครับสำหรับ An Yujin ต่อไปอันดับสุดท้ายเป็นของ Karina จาก aespa นั่นเองนะครับ วงไปละ1พี่หน้าก็มาต่อ 8 ตัวเหมือนกัน เช่น Crush Beer Converse Yves Saint Laurent Beauty นะครับมี Vita 500 Zero Prada ครับอันนี้ขาดไม่ได้เลย Prada เพราะว่าพี่หน้าเนี่ยจุกๆเลยกับแบรนด์นี้ และยังมีอีกหลากหลายแบรนด์เลยรวมทั้งสิ้น 8 ตัวสำหรับโฆษณาของ Karina ทั้งหมดนี้คือศิลปินหญิงที่ถ่ายโฆษณามากที่สุดสูงที่สุดในปี 2024 นะครับ เราแวะมาแชร์ให้ทุกคนได้ติดตามกัน เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อันยอง